สวัสดีครับทุกคนหลังจากแวะดูโฆษณาต้นคลิปไปแวบหนึ่งแล้วเรามาดูเนื้อหาของจริงกันบ้างครับ เน้นๆครับ hand นี้ผมถือคู่สิบครับ อยู่ตำแหน่ง cut off ครับ hijack เปิดมาครับ ดูจากชิปเขาแล้วมีไม่เยอะนะครับ ลองดูชิปเขียวครับ สองหมื่นห้าพัน ชิปฟ้า ห้าพัน นะครับ เขาน่าจะมีประมาณแสนต้นๆนะครับ blind สี่พันครับ อืมเผลอๆไม่ถึงแสนด้วยนะ นี่ครับ ผมนั่งนับชิปครับ แล้วก็คำนวณชิปของซ้ายมือผมครับว่ามีเท่าไหร่ ชิปซ้ายมือผมก็มีไม่เยอะครับ ดูจากทรงเขาน่าจะมีประมาณ หกเจ็ดหมื่นครับ แล้วก็พี่แคนก็มีไม่เยอะเช่นกันครับ ก็เลยจับ all in เลยครับ คือบ้านไหนกล้ารวบก็ก็มา strong มากครับตอนนี้ พร้อมวัดอยู่แล้ว มันเป็น mystery bounty ครับ เราต้องหาชิปครับจำนวนหนึ่ง เราต้องหาชิปเพื่อมาจั่ว bounty ครับ นี่ครับ มีสาวมาแซวครับ แวบไปแป๊บหนึ่งครับ พี่แคนคิดครับ ผมว่าพี่แคนน่าจะมีประมาณ A Queen A Jack ครับช็อตนี้ แต่ผม three bet แบบใหญ่มากครับตอนนี้ เป็น three bet all in ครับช็อตนี้พี่แคนได้ได้คิดเลยครับ คือผมว่าพี่แคนน่าจะ call A King ที่ได้คิดอาจจะเป็น A Queen off suit อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมอบครับ แล้วก็หมอบหมดครับ แล้วผมโดน โดน call หรือเปล่าครับ โดน call ครับเพราะเปิด A Queen มาครับ ผมมีคู่สิบครับ ขอให้พี่แคน block A block Queen ไป เมื่อกี้ที่ลุ้นๆนะครับ ตอนนี้เรามี ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เรียกว่า flip flop เปิดมาเป็น jack jack หกครับ ตอนนี้ถือว่าผมนำนำเยอะแล้ว turn เก้าครับ ก็นำอีกนำไกลริเวอร์เก้าครับ ก็ take pot ครับ take pot ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ครับ นี่พี่แคนน่าจะหมอบ blocker ครับ ตัว A ตัวหนึ่งครับ มาต่อที่ hand ต่อมาครับ ผมถือ Queen สิบ suited ครับ เปิดจาก Under the Gun แต่อย่าลืมว่าตอนนี้โต๊ะคนน้อยครับทำให้ Under the Gun คือ Under the Gun ไม่จริงอะโต๊ะมี เจ็ด คนครับ เราก็เล่นเหมือนคล้ายๆกับ Middle ครับ เพราะว่าเวลาเราโต๊ะไม่ครบ เก้า ใช่ป่ะ เราตัดเราต้องตัด Under the Gun Under the Gun บวกหนึ่งออก แล้วก็เป็นคนตรงกลางครับ เพราะฉะนั้นก็ range ไพ่จะกว้างขึ้นนิดนึงครับ แต่ยังไง Queen สิบ suit นี่ก็เปิดได้อยู่แล้วครับ คือตอนนี้ image ผมถ้าต่อจากคลิปที่แล้ว image ผมจะ loose มาก แล้วก็เล่นเล่นเต็มตลอดนะครับ นี่โดน three bet ละ เขาเอา position ครับเขา three bet ตรงนี้ ก็จริง ๆ เราหมอบได้นะ ถ้าตั้งใจเล่นนะ แต่ผมมีชิปเยอะครับ แล้วก็พยายามดูชิปเขาว่าคุ้มหรือเปล่า คือบางทีเราจะ call three bet เนี่ย เราต้องดูว่าข้างหลังเราอะเวลาเอาไพ่แบบนี้เข้าไปเล่นน่ะ ถ้าเรามีไปติดแล้วกินไม่คุ้มอะเราก็ไม่ควรเข้าไปเล่นนะ ยกตัวอย่างอันนี้ถ้าเรามี ยี่สิบห้า big blind เนี่ยผมจะหมอบ แต่เรามี deep เกินครับ เรามีเป็นร้อย big blind ครับ เพราะฉะนั้นเราเล่นเหมือน cash game ได้เลยนะ แล้วเขาก็มีเขาก็มีเยอะเหมือนกัน เพราะนั้นผมเลยเลือกที่จะเข้าไปเล่นได้ครับ แล้ว flop เป็น แปด แปด เก้า ครับ ช็อตนี้ครับ ค่อนข้างเข้าทางเรามากกว่านะ คือบอร์ดเบิ้ลเขาอาจจะมีคู่ king คู่ A A king คู่ queen คู่ jack คู่ สิบ แต่เรามี สิบ เรามี queen ไง หมายความว่าเราก็บล็อกคู่ queen คู่ สิบ เข้าไป แต่ฝั่งเราจะมีอะไรบ้าง ฝั่งเรามีคู่ เจ็ด ครับ ฝั่งเรามีคู่ สิบ ฝั่งเรามี สิบ jack suit ฝั่งเรามี queen queen สิบ ฝั่งเรามีหลายตัวครับ ที่เป็น draw อันนี้เขา bet มา หมื่นเจ็ดพัน ใน หกหมื่นแปดพัน ครับ หืมน่า raise จริง ๆ เลยช็อตนี้ คืออยาก raise ครับ แต่ว่า raise แล้วมัน no point อะผมว่าถ้าสมมุติเขามีไพ่ดีกว่าเขาอาจจะ shove A king ใส่ผมเลยก็ได้คนที่เล่นเก่งๆนะครับ ผม raise ไม่ได้นะ ผมไม่เลือกแค่ call ครับ turn เป็นสองโพดำครับ คือเมื่อกี้ถามว่า raise flop ก็อาจจะมีบ้างครับ raise flop เพราะว่ามี gutshot backdoor flush อะไรเงี้ย มันดีเกินอ่ะกลัว raise แล้วเขา all in มาผมต้องทำทำอะไรไปต่อไม่ได้ครับ ก็เลยแบบกัดฟัน call ไปครับ turn เป็นสองโพดำครับ ไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเราเหลือ gutshot เหมือนเดิม แล้วก็เหลือ two over ครับ แต่ตรงนี้ถ้าเขา bet ใหญ่มาผมหมอบครับ ต้องรอดูราคา bet เขาครับ เขา bet อะไรอ่ะหนึ่งเหรียญ bet มาสองหมื่นห้าครับ เล่นเหมือนเขาเป็นคู่ A นะตอนนี้ bet มาแบบนี้คือแบบไม่ค่อยกลัวอะไรเหมือนเป็นคู่ A นะครับ นี่ครับโยเพื่อนผมมาแล้ว โยเป็นคนไต้หวันนะครับ bet มาแค่นี้ก็อยากเขาอยากให้เรา call ก็จัดให้ครับ มี gutshot มาดิ มาดิ gutshot โป๊ะติด โอ้โหแปดเก้าสิบแจ็คแมม queen คือ gutshot คือตัวที่เสียบตรงกลางนะอย่างเงี้ยเรารอตัวกลางตัวเดียวเรียกว่า gutshot นะครับ ย้ำให้เสมอเผื่อใครเข้ามาดูคลิปใหม่จะได้เข้าใจ เพราะไม่นั้นเขาจะคนดูคลิปใหม่จะบอกผมว่าผมพูดไม่รู้เรื่องนะ เราต้องพยายามอธิบายนะครับ เพื่อนๆที่รู้เรื่องแล้วก็ฟังตามไปด้วยนะครับ จะได้จำฝังลึก ตอนนี้เราติด gutshot นะครับ ย้ำเข้าไป กลายเป็น เก้า แปด เก้า สิบ แจ็คแหม่มครับ ในเมื่อลุ้นติดตัวยากแล้วจับ all in ครับ เพราะว่าเราไม่ติดเราก็ต้อง all in ท่านี้อยู่ดีอะ เราไม่มี check showdown ด้วย queen high อยู่แล้วครับ กะเล่นเต็มอยู่แล้วมาดิ เออ มาสิ คือทีแรกภาวนาให้เขามี A high เราบัฟง่ายๆ แต่ตอนนี้ต้องภาวนาอะไรรู้ป่ะ มีคู่ A มาสิ จะได้กินเต็มๆ นี่ครับ ด้วย image ผมครับ เขาหมอบนะครับ เขาหมอบให้ครับ แต่ก็ take pot ครับ พอนี้
你好，你好，你知道你好吗？啊，Under defense，我也不会说中文。
นี่ครับ หลังจากแรปภาษาจีนคุยกับคนจีนไปครับ ก็ได้แจ็คเจ็ดเลยครับ แรปกันได้หนึ่งประโยค คนจีนตกเลยครับ เออ นี่ครับ มาต่อครับ คือคนนี้เขาจะแบบมีปัญหากับผมอะ นี่เราเล่นกันหลายบอร์ดแล้วนะ ตอนนี้ชิปผมดูจาก stack แล้วน่าจะมีเกือบห้าแสนนะครับ เรียกว่า deep เลยทีเดียว ก็แจ็คเจ็ดครับ เราติด straight ได้ครับ เหมือนเดิมครับ big blind ก็ได้ call defense ครับ flop เปิดมาเป็น สิบเจ็ด king ครับ บอร์ดนี้เข้าทางเขานะ บอร์ดนี้เพราะว่าเขามีแบบหลาย king queen king jack A king king สิบ king แปด suit king เก้า suit นะครับ มีได้หลายบอร์ดมากของเขา check check ครับ หมายความว่าเขามี showdown แล้วอาจจะมีแบบเจ็ด สิบ หรืออะไรเงี้ย turn jack ครับ เรียบร้อยเราติด two pair ครับ เอาแล้ว two pair มาแล้ว มาสิ มาสิ two pair ครับ ตรงนี้เป็นอาจจะเป็นตัวร่วมเพราะอาจจะมี A Queen ที่เช็คครับ แล้วก็อาจจะมีพวกแบบ Queen เก้า แต่ Queen เก้าต้อง bet นะ ไม่มี showdown เขาจะ check A Queen อย่างเดียว straight ที่เขามีได้นะครับ แล้วก็เขาไม่น่า check King Jack นะ เพราะฉะนั้นเขา bet turn ใหญ่เหมือนกันนะ แจ็คเกี่ยวอะไรเหรอ ที่ bet turn เหรอ A Jack ไม่น่า bet ด้วย A มี A Queen ครับตอนนี้ที่ผมคาดการณ์หรือเป็นพวกแบบยัง draw อยู่มี Queen เดียวแล้วเป็น Queen โพดำอะไรเงี้ย แต่ Queen เดียวน่าจะ bet flop ไง เพราะฉะนั้นอาจจะมีแบบ King Jack สิบ Jack ได้ครับ River สิบครับ เบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งครับ ผมเช็คครับสิบไม่ค่อยดีกับเรานะ เพราะสิบเป็นเป็น counterfeit ครับ จาก two pair เรากลายเป็นเขามี King เดียวเขาใหญ่เลยครับ แต่ King เขา bet flop ไง ผมไม่เชื่อว่าเขามี King นะตอนนี้ แล้วก็มาดูครับว่ายังไง คือผมอยากให้เขา check showdown นะ เพราะว่าเรามี showdown คือ two pair แบบนี้ในบอร์ดอย่างนี้เราไม่ดีนะครับ check flop bet turn เหรออืม มีสิบไหมเหรอ ถ้ามีสิบ check flop bet turn ได้นี่ต้องเป็นแบบสิบแจ็คครับ คือเขา bet flop อ่ะเขา check flop หมายความว่าเขาไม่มีอะไรใน flop มี showdown ใน flop แปลว่าเขามีเจ็ดหรือมีสิบถูกไหม แล้ว jack มา turn และ jack เป็นตัวร่วมเกี่ยวอะไร ถ้าสมมุติแจ็คเกี่ยวแล้ว bet turn ใหญ่ได้ หมายความว่าสิบ jack หรือ A Queen ที่ผมเดานะ คือ hand นี้ครับ อืม หรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวที่ผมชนะก็จะเป็นพวก Queen โพดำตัวหนึ่งหรือเป็น Queen X ที่ draw อยู่ เพราะว่าใน turn มัน improve เป็นตัว Open End ครับ เขาอาจจะมีแบบ Queen Jack แต่เขาก็ต้อง bet flop ไง แล้วมา bet turn ไม่ make sense เลย หรือว่าจะมี flush draw ครับเป็น A โพดำตัวหนึ่งสมมติเป็น A A ห้าโพดำอย่างเงี้ยเขา check flop ได้หนึ่งทีอะไรเงี้ยเพราะมี A high มี showdown อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ turn เป็นแจ็คโพดำอะไรเงี้ยก็ bet เป็น semi bluff ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ หรือเป็น queen เดียวโดดๆได้เลย อยาก bluff ก็เป็นไปได้นะครับ ที่สำคัญคือเรามี keyword ตรงแจ็คไงแล้วเป็นตัวร่วมที่เขา bet turn ใหญ่แล้วเรามีแจ็คไงหมายความว่าเราบล็อกหลายแจ็คเลยครับ อืม นี่ครับ ไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อ เขาเปิดมาเป็นแจ็คสิบโอ้โหโดนแจ็คสิบจริงด้วย อืม make sense ครับ make sense check flop เพราะมี showdown สิบใช่ป่ะ พอแจ็คเป็น two pair ก็ bet แล้ว river ก็เป็น full house แล้วก็ bet กินผม อืม make sense make sense ครับ make sense ครับตรงนี้ นี่ครับ มีการพกหมอนวดประจำตัวมาด้วยครับ โอเค กลับมา hand นี้ครับ มีชิปสี่แสนกว่าครับ ถือคู่ A นะ hand นี้ คือแล้ว image อย่างเราไม่มีใครเชื่อแน่นอน นี่ครับก็ยังเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิม แบบเห็นผมแบบอยู่ใน hand นะเขาเละตลอดเลย ดีครับ เพราะ hand นี้เรามีคู่ A ครับ เราพร้อมวัดกันทุกคนอยู่แล้ว ไม่น่าเชื่อ all in นะ โอ้โห มีคนมาหม่งคู่ A เรา นี่ครับ ต้องแกล้งเนียนก่อนอย่าเพิ่งรีบ call อย่าเพิ่งรีบเลยนะ ให้นับก่อน จะได้รู้ว่ามีเท่าไหร่ แกล้งแบบ เอ้ย คิดหน่อย เอ้ย จะ call ดีป่าวะอ่า call ดีหรือเปล่า แกล้งนับก่อนครับ แต่จริงๆ อีกวิธีหนึ่งที่ที่ผมให้เขานับก่อนเพราะผมอยากจะรู้ว่าผมจะ raise ดีหรือเปล่า จะแค่ call ดี คือถ้ามันน้อยเกินไปอ่ะ ผมอาจจะ call แล้วมันอาจจะโดน call มาอีก way นึงไง แต่ถ้าสมมติมันมันเยอะมากเงี้ยครับ อีก way นึงอาจจะไม่ค่อย call ผมดูก่อน ถ้าสมมติมันสามหมื่นสี่หมื่นอย่างเงี้ย ผม call ปุ๊บอีกคนหนึ่ง call ง่ายเลย แต่มันเก้าหมื่นนี่มันยากนิดนึงครับ เพราะเขา raise มาหมื่นหกไง เราเลย call ได้นะ เพราะอีกขาหนึ่งถ้าจะ call นี่ต้องมี hand ใหญ่พอสมควรอ่ะ นี่ครับ อีกนิดนึงคือที่ trick คือที่ผมไม่ all in สวนนะครับ เพราะว่าจริงๆเผื่อมีคนแบบผม call flat เฉยๆ แล้วมีใครบ้าๆ all in สวนกลับมาอย่างเงี้ย เรากินเต็มเลยนะ แต่ถ้าเรา all in ไปอีกคนนึงจะสวนยากครับ แล้วติด top set flop ครับ ก็เขาโดน dead นะ นี่ครับ ก็ take pot ด้วยคู่ A ครับ แบบง่ายๆครับ hand นี้ มาต่อกันครับ นี่ครับ ขวามือเราเพิ่งมาใหม่ครับ rack ไอ้พลาสติกสีใสๆครับ ยังไม่เก็บเลยนะครับ เราก็จัดให้ครับ Open Raise ครับ A Queen Suit ครับ คือ hand นี้คือยังไงเราก็ Open Raise อยู่แล้วนะครับ Big Blind หมื่นหนึ่งครับ ผมมี Starting Stack ห้าแสนกว่า เรามี ห้าสิบ กว่า Big ครับ คือคือเห็น deep deep อย่างเงี้ย เออแต่ buy up ไวนะ มันไม่ได้ deep มากนะครับ คู่ต่อสู้เรามีเกือบสี่แสนครับ ก็ สี่สิบ big ครับ flop เปิดมาครับช็อตนี้เป็น หกสิบ king ครับ ดอกจิกหมดเลยครับ นี่ครับเก็บ rack แล้วอ่า มีการเคลื่อนไหวครับ check check ครับ คือเรามี showdown เป็น A high นะ เราเช็คได้ครับ แล้วเราไม่มีดอกจิกครับ turn เป็น สาม ดอกจิกครับ เรามาดูจังหวะนี้นะครับ เขาเช็คครับ คืออันนี้เราอาจจะ showdown A high ชนะครับ ผมก็เช็คอีกทีครับ river เป็น ห้า ดอกจิกครับ บอร์ดเป็น complete flush นะ คือถ้าเขาไม่มีดอกจิกอะเราแบ่งกันนะครับ คือคิดว่า hand นี้คือแบ่งก็ถือว่าโอเคแล้วอะ check flop check turn ครับ เดี๋ยวมาดูช็อตนี้ครับ เขา bet ครับ ช็อตหนึ่งครับ bet เป็นห้าหมื่นห้าครับ เกือบ pot เลยนะ คือ bet ใหญ่มากอะ bet ทรงนี้คือ queen ดอกจิก หรือเป็นแบบ A ดอกจิกครับ เพราะว่าถ้า bet size นี้เป็นตัวเล็กๆ คงไม่ bet size นี้นะผมว่า อืม ผมว่าถ้าถ้าจะ bet size นี้คือ A ดอกจิก nut เลยหรือ second nut คือคือ queen ดอกจิก แล้วก็แจ็คดอกจิกไม่น่า bet size นี้นะครับเพราะแพ้เยอะ ไม่ make sense นะ นี่ผม raise กลับไปเลย ถามว่ามีดอกจิกจริงหรือเปล่า มีดอกจิกก็ก็ก็ call เลยเลยเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะหมอบแบบแจ็คดอกจิกให้ผมด้วยนะท่าเนี้ย ในเมื่อเราไม่มี showdown ครับ call ไปก็แพ้ก็ต้อง bluff ครับ แล้วก็โชว์กล้องครับหนึ่งทีนี่ครับ โชว์เขาด้วยครับ เป็นการปั่นประสาทให้เขาร้อนด้วยครับ เราจะได้เล่นด้วยง่ายอ่าพยายามสร้างศัตรูไว้ก่อน ก็เมื่อกี้มีวางเกมเอาไว้ครับ อยากให้เกมตึงขึ้นนะครับ คือเหมือนแบบเราเล่นเกมใช่ไหมถ้าเราทำให้ใครหัวร้อนในเกมตึงเลย นี่เราเลยพยายามบิวครับ เพราะเรามี position ด้วยเมื่อกี้ เอา hand นี้เป็น ยู ที จี บวกหนึ่งครับ raise ครับ แล้วก็หมอบกันหมดครับ จนถึงผมเป็น small blind นะ นี่ดูเครื่องรางใหม่ผมด้วยครับ เป็นหมีโคล่าครับ นี่ผมเช็คก่อนว่าเขา raise เท่าไหร่ ผม call ไปดูครับ สองหมื่นครับ เขา min raise ใส่นะ ผมมีแจ็คแปด suited นะครับ คือหวังติด straight ได้ flush ได้ครับ flop เป็นสองแปด king ครับ คือดีที่มีหัวใจตัวหนึ่งนะ หมายความว่าถ้า turn เป็นหัวใจอ่ะ เรามีโอกาสเป็น flush draw ได้ครับ มีโอกาสเป็น flush draw นะ ไม่ใช่มีโอกาสติด flush นะครับ ตอนนี้เรามีแปดแล้วตัวหนึ่ง หมายความว่าถ้าเขาไม่มี king เรานำนะ ถ้าเขาเป็น A Queen A Jack A สิบเรานำครับ ผมเช็คครับเขา bet หมื่นห้าครับ bet น้อยมาก ช็อตนี้เราเล่นได้สองแบบครับ คือจะ call เล่นต่อก็ได้ครับ หรือจะ raise ก็ได้ครับ อืม ผมนั่งคิดอยู่ครับ ว่าเราเล่น raise ดีไหม คือให้เขาหมอบไปเลยอะไรเงี้ย แต่ก็มานั่งคิดดูจริงๆ คือถ้าสมมติเขามี A Queen เขาหมอบไหม เขาก็ไม่หมอบ หรือถ้าเขามีแบบยิ่งยิ่งไป A high แบบ A Jack flush draw เขาไม่น่าจะหมอบ เพราะนั้นคือแค่ call พอครับ แล้วก็ปล่อยให้เขา bluff ไปถึง river ดีกว่า อย่า A พอ สิบครับ อืม สิบอ่ะลองนั่งนับนะครับ เราติด straight หรือยัง ยังครับ เช็คอีกทีครับ เช็คอีกทีหนึ่ง สิบตก แล้วไงต่อครับ สิบตก คือตัวนี้ถามว่าเชื่อมใคร ก็ถ้าสมมติเอาจริงๆ คือเชื่อมเขาครับ เขามี Queen Jack เขามีแบบ A Queen เขามีเขาเริ่มมีเอาแล้วอะตอนนี้พอสิบปุ๊บเชื่อมโซนบนเลย นี่ครับ bet สี่หมื่นในเก้าหมื่นครับ คือมันค่อนข้างไกลนะ เห็นโต๊ะอย่างนี้คือมันมันไกลพอสมควรครับ คือเราเลยต้องถามเสมอว่า bet เท่าไหร่ เพราะเราอยาก make sure จาก dealer ว่าเขา bet เท่าไหร่ครับ turn bet ไม่ใหญ่ใช่ไหม call อีกทีครับ เพราะมีสิบเขาไม่ bet ตอนนี้คือเขาถ้า bet สองทีเขาต้องมี king หรือ draw river เป็นแจ็คครับ ตอนนี้กลายเป็น two pair ครับบอกเลย ใหญ่ทันทีครับ แพ้ A Queen เนี่ย Queen เก้า ชนะ flush draw ครับ เอาไง คือโดน bet ใส่สองทีแล้วเอาไง คิดก่อนครับ คือช็อตนี้คือเราจะเช็คให้เขาเล่นต่อ หรือเราจะ bet all in ไปเลย เพราะถ้า all in ไปเลย king อาจจะ call ครับ ที่เรา all in ไปเลยเนี่ย คือเราเล่นเป็นแบบซื้อ flush ไม่ติดเรา all in bluff ครับ คือหรือจะเช็คให้เขาเล่นต่อก็ได้เผื่อเขาซื้อ flush ไง อืมแค่นี้เล่นได้สองแบบครับ แต่ผมผมคิดว่าเขา bet สองทีอย่างนี้อาจจะมี king ครับ แบบ king queen หรืออะไรเงี้ย bet สองทีอ่ะ เพราะ king queen ก็ bet A king ก็ bet ครับ เราจะเอา value จากสอง hand นี้ได้ครับ เผลอๆเราเช็คเขา check check back ไง เออ เราโลภไปหน่อย เราเลย all in สวนเปี้ยงเลย เอาได้คิดอย่างนี้ หมายความว่าได้ลุ้นครับ ตอนนี้ได้ลุ้นแล้ว คือถ้าเขา call เร็วอ่ะ เราแพ้ เขา call ช้าเราใช้ time bank นี้ได้ลุ้นเลย king ตัวเดียวชัวร์ นี่ครับ king ตัวเดียวชัวร์ๆเล่นแบบเล่นแบบ mid flush แล้ว all in ใส่ครับ คือแต่ถ้าเมื่อกี้เราเล่นอีกแบบหนึ่งคือเราเช็คให้เขา bluff ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสซื้อ flush ไม่ติดเหมือนกันนะครับ คือแล้วแต่เล่นเลยผมว่า แต่ด้วย image ผมไง ผู้คนเห็นผมแบบเล่น loose ท่าเยอะคนก็แบบจะเชื่อได้ยากครับ ด้วยความที่เราสร้าง image ปั่นประสาทชาวบ้านเขาว่าแบบเฮ้ยเราแม่งแบบ aggressive นะท่าเยอะ ทำให้คน call ผมง่ายนะ จ่ายที่จ่ายเถอะจ่ายเถอะจ่ายเถอะมา ผมว่าเขาจ่ายป่ะ ดูทรงแล้วถ้าหมอบหมอบไปนานแล้ว คนคิดไปว่าอยาก call นี่ไงอยาก call ไหม คิดไปว่าอยาก call ถืออะไร มาครับ หืมละเมียดละไมมากครับ สามสี่ time bank แล้วนะสาม time bank แล้วนะ คือคนใช้ time bank เยอะๆ call ชัวร์ มีใครเคยใช้ time bank สี่ห้าแล้วหมอบบ้างน้อยครับ ลองสังเกตดูว่าเพื่อนๆ คือคนแบบอยาก call ใช้ time bank เยอะขนาดนี้คิด ทบทวนครับ ด้วยความที่บอร์ดมัน wet อย่างเงี้ย เราผมมีโอกาสมีแบบมี draw เยอะ แล้ว jack แล้ว all in ใส่ผมมี queen เก้าดอกจิกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยหรือมี queen ดอกจิกใบเดียวอ่าความคิดเขานะ นี่ครับ call มาแล้ว ผมเปิดอย่างมั่นใจครับ ชนะชัวร์ เขาเปิดอะไรอะ queen jack เฮ้ยโอ้โหเขาแจ็คเดียวมา call ผมอะเดี๋ยวนะ เขาแจ็คเดียวมา call ผมอะเขาไม่เชื่อครับ โอ้โหครับงงเลยที่แรกผมคิดว่ามี king อะเนี่ย เอ้า กลายเป็นนำเฉยครับ คือเมื่อกี้ถ้าผม check river ผมไม่ได้เนี่ยโหดีเลย ตอนนี้ครับ เรียกได้ว่าชิปเรามีเป็นตั้งครับ จะล้านหนึ่งแล้วครับ มีเก้าแสนครับ และ hand นี้ถือ King Jack suited ครับ โอ้โห deep มากครับ เรียกได้ว่าแบบอภิมหา deep ลองดูชิปคนข้างๆผมก่อน นี่ครับอุ้ยแต่มีคนหนึ่งเยอะเหมือนกันนะ มีคนชิปเยอะโยกมาโต๊ะเราครับ เราต้องอาจจะต้องระวังครับ เวลาเล่นกับคนเนี้ย คือหมดได้เลยอ่ะ คือที่ปั้นมาทั้งวันนะหมดได้เลยอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้มีพี่คนไทยครับ คือถ้าผมพากแซวใครแรงไปดูคลิปอยู่ขออภัยด้วยนะครับ คืออยากให้ทุกคนสนุกครับ เริ่มจากการหักนิ้วก่อนนะพี่ โอเค เอ้า นี่ครับ คือเขาจะมีประเด็นกับผมอะคนเนี้ย เขารู้ว่าแบบมันใกล้จะ in the money ไง แล้วพอเวลา big stack เจอ big stack ใหญ่กว่า แล้วเขามี position ด้วยเขา pressure ได้อะ อืม ถามว่าผมกลัวหรือเปล่า King Jack เนี่ยผมจะ four bet ให้ด้วยบอกให้ คิดอยู่ครับ กลัวหรือเปล่า นี่ครับ เห็นเสื้อครับ เซตนี้เป็นเสื้อ เค ที ครับ เป็นเสื้อช่องนะครับ นี่ครับ กลับมาใน hand ก่อนผม call ครับ แน่นอน คือไม่ปล่อยพลาดแน่นอนไพ่นี้ King Jack suited และ deep stack ด้วยครับ ชอบ ชอบเล่น deep flop เปิดมาเป็น แปดเก้า queen นะ มี gutshot นะ ไม่มี backdoor flush ครับ เสียดาย ถ้ามีดอกจิกอยู่ใบหนึ่งสวยเลยครับ ไม่มี backdoor flush นะครับ hand นี้เราเล่นเช็คก่อนครับ คือแต่บอร์ดมันเข้า range เรานะ เพราะว่าเขา three bet ใช่ไหม เราเป็นคน call เราจะมีคู่ แปด คู่ เก้า คู่ สิบ คู่แจ็คเยอะครับ เพราะมัน deep stack ไง คู่แจ็คเราจะ call check check ครับ เอ้า บอร์ดนี้ check check หมายความว่า ตาเรา bet แล้วดิ เอา check check turn ห้าอือหือบอร์ดนี้เข้า range เราครับ เรามีคู่ ห้า ด้วยบอกให้ เขาไม่มีคู่ห้า three bet เยอะขนาดนั้น แต่เรามีคู่ห้า call three bet นะครับ เพื่อนๆ เรามี สิบ แจ็คด้วยครับ ตอนนี้มีแจ็คในมือตัวหนึ่งหมายความว่า เรามีโอกาส สิบ แจ็คครับ คือถ้าเขามี สิบ แจ็คอ่ะเขาผมว่าเขาน่าจะ bet เพราะว่าบอร์ดมัน draw flush draw อะไรได้นะครับ นี่ครับ กลายเป็นเปลี่ยนเซิร์ฟครับ บอกเลย เปลี่ยนเซิร์ฟ ผมชิง bet ก่อนครับ คือผมอ่านว่าเขาไม่น่ามีมีอะไรนะตอนนี้ ถ้ามีก็คงมี showdown เป็นแบบคู่เจ็ด three bet หรือแบบคู่สิบอะไรเงี้ย ที่ไม่มี diamond นะครับ อืม ตอนนี้เราเลย bet ใหญ่ครับ ถามทางมาก่อนว่า เอาไง โดน call ครับ เอาละ ยากแล้วครับตอนนี้ เรา bet ใหญ่ไปนะ เขายัง call เราได้นี่ เราค่อนข้างเหนื่อยนะ เราเพราะเรามี king high river เป็นสาม diamond ครับโอ้โห เป็นตัวที่เราเล่นต่อยากครับคือเป็นสามตัวอื่นไม่ได้เหรอ เพราะเขาอาจจะ call ด้วยแบบ A diamond ตัวเดียวไง แล้วเรายากเลยนะ เพราะเขา three bet เขามี A ตัวหนึ่งง่ายมากอะ่ะ แล้วเขา call board นี้อาจจะเป็น A diamond หรือ King diamond เนี่ยที่ call ต่อคีบตัวหนึ่งอะ่ะ ตกตัวไม่ดีนะ ตกตัวอื่นนี่คือแบบถ้ามันไม่ใช่ one card flush นะ เจอผมแล้ว อืม ยากมากครับตอนนี้ หนึ่งใจคืออยาก check showdown แต่ก็แพ้อยู่ดี แต่ถ้า bet โดน call ก็เหนื่อย ตอนนี้มีอีกวิธีหนึ่งครับ คือ bet เล็กๆ คือถ้าสมมติเขาไม่มี flush อะเขา call ยากครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดนะ เพราะว่าเคยหลุดอยู่เหมือนกัน bet แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วแบบเขาไม่มี flush เขาหลุดนะครับ อืม แบบเขาไม่มีอะไรเลยอะมี A high อาจจะหลุด เพราะเขาไม่อาจจะไม่อยาก call ด้วย A high อะไรเงี้ย หรือ bet ใหญ่ๆ bet ใหญ่ๆมันมันไม่ ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟมาสองทีแล้ว bet ใหญ่เลย ใหญ่ turn ใหญ่ river โอ้ชิปร่วง นี่ครับ bet เล็กๆไปทีหนึ่งครับเผื่อหลุดเผื่อเขาไม่มีอะไรอะหลุดแต่เล็กไปหน่อยอะคิดแล้วน่าจะหกหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ยหกหมื่นผมว่าอันนี้เล็กไปหน่อยวะคิดไปคิดมาแล้วเขาอาจจะ call ได้แบบคู่ห้าคู่สามเอง bet เล็กไปนิดนึงครับ bet ไม่ดีเลยนะ คิดเร็วเกิน คือ bet เล็กแหละแต่ไม่ใช่เล็กไซส์นี้นะผมน่าจะ bet แบบเอ้าเขาโดนโดน call จริงด้วย call ด้วยอะไรอ่ะผมเปิด bluff ครับ อืมเขามีคู่เก้าอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ bet ใหญ่พอสมควรนี่น่าจะได้นะ อ่านถูกแล้ว bet ไม่ bet ผิดราคาครับน่าจะ bet ใหญ่กว่านี้หน่อยหกหมื่นห้าอะไรเงี้ยโอเคครับ รีบเล่นไปหน่อย
ไปครับ เราได้โต๊ะสิบสามเจ็ด
ถามว่าในโต๊ะมีใครที่อันตรายไหม ผมว่าตอนนี้ มีบางคนเผยจุดอ่อนมา ให้เห็น